สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวพ่อเอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูข้าวเหนียวใบเตยตัดหน้าสังขยายับหน้ายักษ์นะครับ ข้าวเหนียวใบเตยตัดนี่ก็จะมีความหอมใบเตย แล้วก็ตัวสังขยา เนื้อก็จะเนียนนุ่มละมุนอร่อยมากๆเลยนะครับ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากแค่เล่นไฟนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมน้ำใบเตยก่อนโดยใช้ใบเตย สิบห้า ใบล้างทำความสะอาดให้ดีและหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะครับ จากนั้นใส่ลงไปในเครื่องปั่น ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นเราสามารถนำไปตำให้ละเอียดก่อนผสมน้ำได้นะครับ จากนั้นเติมน้ำสะอาดลงไป หกร้อย มิลลิลิตร แล้วก็ปั่นจนละเอียดดีเลยครับ พอปั่นจนละเอียดดีแล้วเราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางหรือกระชอนตาตีสักหนึ่งรอบนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราเตรียมข้าวเหนียวเขี้ยวงู วันนี้ผมใช้ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ล้างทำความสะอาดให้ดี เราจะล้างข้าวเหนียวของเราสัก สองสาม รอบจนน้ำใสดีนะครับ พอน้ำใสดีแล้ว ให้เรา นำน้ำใบเตยที่เราปั่นไว้ก่อนหน้านี้มา แช่ข้าวของเรานะครับ โดยการที่เราจะใส่ สีผสมอาหารลงไปช่วยนะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ที่นึ่งข้าวเหนียวใบเตยมา น้ำใบเตยจะช่วยเรื่องกลิ่นหอมอย่างเดียวนะครับ สีก็จะอ่อนมาก เวลานึ่งเสร็จออกมาก็จะไม่มีสีสวยมันที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับ ถ้าเราจะทำขายเราสามารถเพิ่มสีโดยใช้ dropper ดูดสีหรือถ้าไม่มีก็หยดใส่ฝานะครับ เทใส่ฝาสักครึ่งฝาครับ ผสมลงไป จากนั้นก็คนให้เข้ากันก่อน แล้วก็แช่ลงไปเลยครับ ข้าวเหนียวใหม่เราจะแช่เป็นเวลา สอง ชั่วโมง แต่ถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าเราจะแช่ ห้า ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับ พอเราแช่ข้าวเหนียวมาจนครบเวลาแล้วนะครับ เราก็นำใส่ถาดเลยครับ ถาดที่ผมใช้จะเป็นขนาด เก้าคูณเก้า นะครับ เราก็นำข้าวเหนียวลงไปเลย จากนั้นก็เกลี่ยข้าวให้สวยเลยนะครับ ข้าวก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยมากเลยนะครับ ตอนนี้ พยายามเกลี่ยให้เท่ากันนะครับ ให้เต็มพิมพ์ให้สม่ำเสมอกันให้มากที่สุด อย่างนี้เราก็ พักไว้ก่อนครับ ต่อมาก็เตรียม หัวกะทิผมใช้เป็นกะทิกล่องนะครับ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เติมน้ำตาลทรายขาวลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็คนให้ละลายก่อนครับ ระหว่างนี้ให้เราตั้งหม้อนึ่งไว้รอเลยนะครับ พอเราตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะครับ เราจะใส่น้ำเกินตรงกลางหม้อขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะนึ่งข้าวเสร็จแล้วก็จะ นึ่งสังขยาต่อเลยครับ จากนั้นให้เรานำ ข้าวเหนียวที่เราใส่ไว้นะครับขึ้นมานึ่งเลยครับ เราจะใช้ไฟแรงนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะจับเวลาเราก็จะเติม น้ำกะทิที่เราผสมเกลือแล้วก็น้ำตาลไว้เมื่อกี้นี้ จากนั้นปิดฝานึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะครับ ระหว่างรอข้าวสุกเราก็จะมาทำตัวสังขยาเตรียมกันไว้เลยนะครับใช้ไข่เป็ดสามฟองไข่ไก่สามฟองครับ เติมน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีสามร้อยกรัม เลือกสีสันที่มีสีเข้มๆหน่อยนะครับสำหรับน้ำตาลมะพร้าว หัวกะทิ สามร้อยมิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชา ใบเตยล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำให้แห้งก่อนนะครับ ห้าใบครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน ไข่เป็ดก็จะช่วยเพิ่มสีสันให้กับตัวสังขยาของเราสีสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้ไข่ไก่อย่างเดียวได้ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วให้เรานำใบเตยออกเลยนะครับ ก่อนนำไปกรองนะครับผมก็จะใช้ตะกร้อมือนะครับ ตีให้ตัวสังขยาของเราเข้ากันดีให้เนียนดีอีกทีหนึ่ง น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีก็จะช่วยให้สังขยาของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็หอมกลิ่นน้ำตาลมะพร้าวมากเลย อ่ะเท่านี้ก็ใช้ได้ครับนำไปกรองหนึ่งรอบ กรองด้วยกระชอนตาถี่นะครับ ตอนนี้ก็ครบ สี่สิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดูข้าวเหนียวของเรากันเลยครับ ข้าวเหนียวของเราก็สุกแล้วนะครับ ถ้าไม่มีน้ำที่แฉะๆอยู่ตรงกลางแล้วก็ข้าวเหนียวเป็นใสๆอย่างนี้แสดงว่าสุกนะครับ สี่สิบ นาทีนี้กำลังดีเลยครับ จากนั้นให้เราเติมตัวเนื้อสังขยาที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ เทลงไปเลยครับ อย่าลืมนะครับ จัดพิมพ์ให้ดีให้ตรงก่อน ก่อนที่เราจะเทสังขยา ไม่ให้เอ็นไปทางใดทางหนึ่งนะครับ เราต้องทำให้ตั้งตรงก่อน สูตรที่ผมทำนี้จะเต็มพิมพ์ เก้าคูณเก้า แบบพอดีเลยนะครับ จากนั้นเปลี่ยนเป็นไฟกลางนะครับ ปิดฝาครับ วันนี้ผมจะนึ่งเป็นเวลา ห้าสิบ นาทีนะครับ เปิดทุก สิบ นาทีเพื่อระบายความร้อนนะครับ ครบ สิบ นาทีแรกครับ เปิดระบายความร้อนหน่อยนะครับ เราก็จะเปิดทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาต่อครับ ครบ ยี่สิบ นาทีครับ ก็เปิดระบายอากาศเหมือนเดิมนะครับ การเล่นไฟก็จะช่วยให้หน้าขนมของเราเป็นหน้ายับแบบนี้ได้นะครับ ถ้าใครอยากให้เป็นหน้าเนียนๆ เราจะใช้ไฟอ่อนสุดนะครับในการนึ่ง เราควรดูเช็คน้ำด้วยนะครับ อย่าให้น้ำข้างล่างของเราแห้งนะครับ ก็จะทำให้หม้อไหม้ได้นะครับ พอระบายความร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดจับเวลาต่อไปครับ ตอนนี้ก็นึ่งมาครบเวลา ห้าสิบ นาทีแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาแล้วก็ปิดไฟเลยครับ เราก็จะพักให้หายร้อนสักหน่อยนะครับ พอที่เราจะจับได้นะครับ ตอนนี้ยังร้อนอยู่ เราจะเอานำขึ้นมาวางพักให้เขาเย็นสนิทก่อนที่เราจะนำมาตัดนะครับ จากนั้นนำมาวางพักให้เย็นสนิทก่อนนำมาตัดนะครับ ตอนนี้ขนมของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดกันเลยครับ โดยการตัดจากครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นก็ตัดครึ่งด้านนี้ครับ สวยมากเลยนะครับ ข้าวเหนียวตัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ข้าวเหนียวก็มีความเขียวสวยแล้วก็หอมใบเตยมากเลยครับ สังขยาหน้ายับของเราก็สวยงาม ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ตัวสังขยาก็จะมีความเนียนมากเลยนะครับ ดูได้จากตัวเนื้อนี่นะครับ เนียนๆแบบนี้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ข้าวเหนียวใบเตยตัดหน้าสังขยาของเรา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูเลยครับ อืม มีความนุ่ม หืม นุ่มและมีความหอมอร่อยมากๆเลยนะครับ มีกลิ่นใบเตย ตัวสังขยาของเราก็จะเป็นสูตรเด็ดเลยนะครับ เนื้อจะเนียนนุ่มมากเลย ทานคู่กันกับข้าวเหนียวใบเตยแล้วเข้ากันมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ ลองมาทำตามกันดูนะครับ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดี วิธีทำก็ไม่ยุ่งยาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องครัวพ่อเอนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อืม อร่อย